ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ SPACESHIP BODY นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Solarpunk Simulator นะครับ ซึ่งวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะครับ ทุกคนจะต้องปลดล็อกด่าน 2 ด่านก่อนนะครับ ถึงจะได้รับของฟรีนะ ก็คือให้ทุกคนนะครับ เล่นเกมเนี้ยเหมือนกับ Pet Simulator เลย ก็คือการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลดล็อกประตูไปเรื่อยๆนะครับ ไปด่านต่อไปนะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องกดตรงรูปกระเป๋านะครับ แล้วก็ทำตามที่ไกด์บอกนะ ก็คือให้เรานะครับ มองตรงรูปขวาบนนะครับ และให้ทุกคนนะครับ กดตรงคำว่าไกด์นะ ไอ้ปุ่มสีน้ำเงินอะกดไปเลยนะครับ ก็มันจะมีตัวลูกศรพาเราไปจุดจุดหนึ่งอยู่นะครับ ก็คือให้ทุกคนตามลูกศรไปเลย ซึ่งสำหรับผู้เล่นเข้ามาใหม่แล้วเนี่ย และทุกคนได้ไอตัวลูกออฟสีฟ้าๆเนี่ยมาเนี่ย ก็คือให้ทุกคนนะครับไปสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนนะ อันดับแรก ก็ตู้สุ่มจะอยู่ตรงนี้นะครับ กด E เลย โอเคนะครับ เมื่อเราสุ่มสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปคลิกตรงคล้ายๆกับ ขยะ ผมไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ ก็คือเป็นพลังงานนั่นแหละ ก็คือเล่นตามลูกศรนั่นแหละนะครับ ก็คือกดคลิกไปเลย เหมือน Pet Simulator เด๊ะๆเลยนะครับ ให้เราเก็บถั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 2,000 นะครับ เพื่อปลดล็อกด่านต่อไปนะ ถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับสังเกตตรงกลางด้านบนนะ มันจะมีกล่องของขวัญอยู่ให้เราทำการกด แล้วก็ให้เราทำการ redeem ไปเลย เมื่อเรากด redeem แล้วเนี่ย ให้เรารอเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะมีเวลาจำกัดเราอยู่นะ ก็คือถ้าเกิดเรารับ1รอบแล้วเนี่ย ให้เรารอเวลาอีกสักพักนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวเพชรแล้วก็ตัวถั่วมาเพิ่มนั่นเองนะครับนะ ก็ถ้าเกิดทุกคนฟาร์มอยู่ดีๆ แล้วได้ตัวลูกออฟเนี่ยก็มาสุ่มเพิ่มนะครับ สัตว์เลี้ยงจะได้ช่วยเราตีได้เร็วขึ้นนะ โอเคนะครับ เมื่อเราเก็บได้ 2,000 ถั่วแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ มาตรงประตูแล้วทำการกด E เลย แล้วก็กดคำว่า yes นะครับ เป็นปุ่มสีเขียวๆนะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินตามตัวลูกศรไปเลยนะครับนะ ก็ตามผมมาเลยนี่นะครับ ให้ทุกคนมาตรงจุดที่ว่ามันเป็นสีทองๆอ่ะ คล้ายๆกับโรงงานหรืออะไรสักอย่างนะครับ เมื่อเรามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรงปุ่มที่เป็นคำว่า equip นะครับ เป็นปุ่มสีแดงๆนะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว และให้เราทำการกดปุ่มคำว่า fill เป็นวงกลมสีแดงๆและกดปุ่มสีเขียวตะกี้นี่แหละนะครับ โอเคนะ เราก็จะได้ตัวสัตว์เลี้ยงทองมานะครับ ซึ่งมันจะช่วยเราตีได้เร็วเหมือนกันนะ ก็คือเพิ่ม damage นั่นแหละนะครับ เมื่อทุกคนเล่นไปสักระยะแล้วเนี่ย ให้ทุกคนกดตรงกระเป๋าที่อยู่ด้านล่างนะครับ และเรากดตรงรูปดาวนะ เมื่อเรากดรูปดาวแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่า tier 1กับ tier 2อยู่นะครับ เราสามารถทำการกดปุ่มสีเขียวๆเพื่อเอาถั่วมาได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นถั่วฟรีนะ ก็ตอนนี้ผมมีถั่วอยู่ 4,500 แล้ว ให้เราทำการกด E เพื่อเปิดประตูต่อไปกันเลย เมื่อเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้มาตรงจุดที่ว่ามันเป็นประตู portal ที่พังอยู่ และเราทำการกดตรงคำว่า repair ปุ่มสีเขียวนะครับ กดไปเลย มันจะต้องใช้เพชร 500 เพชรนะ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ ก็วิธีการรับของฟรีก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ